ตอนนี้เราอยู่ที่เดอร์บายสแควร์นะครับ ข้าวของที่ขายนี่เยอะมากเลยฮะ ชิ้นเล็กๆน้อยๆ100 200 300รูปีนะครับ
I don't know I don't know. เป็นกุญแจไว้เลย
อ๋อ
นี่เป็น10 200 เขามานะ
ชอบถามราคา ขายของไม่รู้ราคาแล้วเราจะรู้ไหมเนี่ย เล่นเปิดซะเยอะซะขนาดนั้น
Full price ไง I want sale expensive ได้
ตัวนี้น่าโหดมากเลยครับ มี
มันบอกว่าเราซื้อแล้วนี่ยังมาถามนี่อะไรวะนั้นกูจะซื้ออีก แต่หาถามก็ไม่ได้เว้ย
หาไม่ได้หรือไงจะขายด้วย โหนี่ร้านนี้นี่โอ้ แต่ร้านนี้มันต่างหูอะ แต่ต่างหูก็สวยๆนะครับ ส่วนใหญ่เป็นหินนะครับ เยอะนะครับ ตัวนี้นี่อลังการมาก
ที่อยู่ไทยจะมีอะไรขายนะ ไม่เหมือนพาบ้านเราเลย
ใช่ good price นะครับ แต่เป็น good price สำหรับเขานะครับ ไม่ใช่ good price สำหรับเรา นี่ ของแปลกครับตุ๊กตา ที่ นี่มันเครื่องดักหนูหรือเปล่าเนี่ย มีอีกเป็น10-20 ล้านเลยนะครับ ร้านในๆก็เสียเปรียบนะครับว่าคนเดินรอบนอกเยอะนะครับเนี่ย เนี่ยโอ้เว้ยเนี่ยปลอมกูคิดว่าเขาอาจจะหล่อเองด้วยเปล่า
ใช่ใช่
เท่าไหร่นะโอ้ยตัวเนี้ย
1,200 1,200
1,200
กูซื้อมา300
เขาบอกว่า1,000 กว่าบาทนะครับ แต่ว่าเราไปซื้อจากในร้านในตัวเนี้ยมันแค่200ครับ ไร้กาดมากไร้กาดมาก
200
200
200 I know I know มีแท้ไหม
นี่มันมีดนะครับ นี่มีเป็นกุญแจสวยด้วย
กุญแจนะเว้ยตัวเนี้ย
เป็นกุญแจครับสวยนะ
ดีนะ
นี่เป็นอุปกรณ์กุญแจเขาเยอะมากเลยนะครับเนี่ย สุดยอดครับวันนี้พี่น้อง โอ้ต้องเจอนี้สุดยอด ต้องเจอนี้นี่
ตาปั๊มเว้ยพวกนี้
ดูดิ ไม่
ตาปั๊ม
เขาไม่ธรรมดานะ
พวกนี้ตาปั๊มโบราณ
เป็นสำหรับตาปั๊มนะครับสวยมาก คิดได้นะครับเก่งมากเลยเนี่ย
เรียกว่าตาปั๊มโบราณ
ตาปั๊มโบราณนะ อันนี้คราวนี้ ร้านนั้นตาปั๊มนี่ผมประทับใจมาก อันนี้เราก็มาดูกันต่อนะครับร้านนี้มีอะไรบ้าง
कस्तो होला कि फेरि त के हो?